ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าลานคนเมืองเนาะก็มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ สงกรานต์กรุงเทพสองห้าหกเจ็ด นี่ฮะ ตรงนี้มีอุโมงค์ด้วย ขอเดินเข้าไปหนะครับ
ถ่ายรูปฟรีครับ
ครับ ขอเดินเข้าไปหน่อย มันเปียกไหม โอเค อันนี้เป็น อุโมงค์เนาะ มีบริการถ่ายรูปฟรีด้วยนะฮะ ด้านในก็จะเป็นสรงน้ำพระเนาะ ครับผม ประรามประกอบพิธีสวดปริยรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม บริเวณเสาชิงช้า วัดสุทัศน์นะครับผม นะฮะ ก็มีการแสดงรามเกียรติ์เนาะ ด้านซ้ายมือก็ สรงน้ำพระ ด้านหลังน่าจะเป็นเสาชิง เอ่อ ด้านละ เอ่อ ด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ เนี่ย สรงน้ำพระประจำวันเกิด มีของกินด้วย มีของขายด้วยนะครับ อยู่ด้านข้าง เดี๋ยวไปหาอะไรทาน ไปทาน บริเวณด้านโน้นน่าจะเป็นเสื้อผ้า เออ หาอะไรทานดีกว่าไส้กรอก ไส้กรอกเนื้อ เฮ้ มีเสื้อด้วย ตรงโน้นน่าจะเป็นไก่ทอด มีไข่เจียว ไข่เจียวบวกไส้กรอก ข้าวขาหมูด้วยด้านหน้า กำลังหิวเลย อะไรดี กินอะไรดีครับ มาร้านคนเมือง มีข้าวแกงปักใต้ โอเค ครับนอกนั้นก็ อ๋อ ด้านโน้นจะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกครับผม ว่าเดินอ้อมแล้วก็ยังไม่ได้อะไรกินเลยครับผมเนี่ย สุดท้ายเราจะกินอะไรดี เอ้ย มีหมู เราจะจบที่หมูทอดดีไหม ของกินนะครับ ของกินก็มีรอบๆบริเวณคนลานเมืองเลย เอ่อ ลานคนเมืองเนาะ ลานคนเมืองนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม ก็มีทั้งของกินของใช้ ส่วนมากจะเป็นของกินเนาะ เสื้อผ้าก็เห็นมีอยู่ร้านสองร้านอะไรประมาณนี้ครับ เดินไปหนึ่งรอบแล้วยังไม่ได้อะไรทานเลยครับเนี่ย <laughs> เออ ของกินเล่นก็มีครบเนาะ ข้าวหลาม ขนมเบื้อง ผลไม้ นี่ฮะ ข้าวขาหมู ไอศกรีม แบบนี้ก็เป็นผังกิจกรรมนะครับ สิบสอง เมษา สิบสาม เมษา สิบสี่ เมษา ก็ สามวัน ครับผม เดี๋ยวพงจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระที่วัดสุทัศน์ก่อนเนาะ ก่อนที่จะพาไปชม บรรยากาศข้าวสารนะครับผม บริเวณนี้ก็เป็นเสาชิงช้า เป็นวัดสุทัศน์เนาะ เดี๋ยวไปวัดสุทัศน์กันครับเพื่อนๆ ก็เป็นวิหารหลวงเนาะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปไหว้พระกันครับผม